ใกล้ๆเรื่อง เรายังแทรกได้อยู่นะครับเข้ามาด้านหน้าก็นั่งได้นะครับแล้วก็ เตรียมไว้นะครับก็เตรียมไว้ได้เลยนะครับ แต่เขาบอกว่าโดนน้ำไปบ่อจระเข้นี่เหมือนได้รับน้ำมนต์นะครับ
ขนาดเสร็จแล้วอันนี้เป็นงานขนาดอาจารย์เลยนะครับ อาจารย์นิคมบอกว่าตอนนี้กำลังทำความ เชื่อมความสัมพันธ์
ครับ
ลูกไป
เช่นอะไรครับพี่แมน
ดูซิว่าเล็บยาวไหม
หมายถึงเรื่องจระเข้
เล็บของอาจารย์ ตัวจะเป็นคนจระเข้
แค่ ที่เข่าน้องเบา
เตรียมมือถือของท่านให้พร้อมนะครับในจังหวะนี้เราจะมาดู
ๆครับ
ลูกให้กำลังใจ
โอ้โห ลุ้นครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ว่าพี่แจ็คของเราจะทำสำเร็จหรือไม่ โอ้โหซูมไปใกล้ๆแล้วตอนนี้ และแล้วตบมือให้แจกนะครับโอ้โห
โอ้โห